คืนที่ผ่านมานายทัชพลเสาไปศูนย์พร้อมคณะดีเจแดนเซอร์ป่าช้าหรือแดนป่าช้าไปจัดไลฟ์สดในป่าช้าบ้านป่าสักสามัคคีเพจของตัวเองเพื่อเป็นการช่วยหาทุนทรัพย์ให้พระครูประยุทธ์ศรีลสุนทรเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุมเพื่อเป็นการสร้างเมรุเผาศพปลอดมลพิษให้กับชาวชุมชนบ้านป่าสักสามัคคีซึ่งยังสร้างไม่เสร็จโดยบรรยากาศกลางคืนภายในสุสานบ้านป่าสักได้มีการจัดแสดงแสงสีเสียงหน้าเมรุเผาศพเก่าและเมรุเตาเผาปลอดมลพิษใหม่ที่กำลังสร้างโดยก่อนการแสดงไลฟ์สดทางพระครูประยุทธ์ศรีลสุนทรเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยเจ้าวัดวัดศรีบุญชุมได้มีการจุดธูปเทียนบวงสรวงเจ้าที่ป่าช้าพร้อมกับมีการจุดประทัดหมื่นนัดได้เลขหางประทัด3ตัวคือเลข168หลังจากนั้นทางดีเจแดนป่าช้าก็เริ่มการแสดงโดยมีเสียงเพลงเร้าใจและมีชาวบ้านที่มาร่วมสมทบทุนและชมการแสดงในป่าช้าก็จะร่วมเต้นรำด้วยความสนุกสนานทั้งผีทั้งคนในป่าช้า สำหรับเมรุเผาศพปลอดมลพิษได้สร้างขึ้นมาแทนเมรุเก่าหรือเชิงตะกอนเผาศพแบบเก่าซึ่งก่อสร้างด้วยอิฐและได้แตกผุพังไปหมดแล้วจึงได้ระดมทุนสร้างขึ้นมาใหม่แทนอันเก่าด้วยงบประมาณ 3.3 ล้านบาทแต่ยังขาดทุนสร้างอีกประมาณ 2 ล้านบาทหากผู้ใดสนใจสมทบทุนสร้างเมรุเผาศพสามารถติดต่อได้ที่พระครูประยุทธ์ศรีลสุนทรเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุมตำบลศรีถ้อยอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน เทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจัดงานประเพณีสงกรานต์และเทศกาลอาหารดีดนตรีสนุกเมืองสวรรคโลกประจำปี 2567 โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเปิดงานมีนายสมชาติลิมประพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองสวรรคโลกเป็นผู้กล่าวต้อนรับ การจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้กับประชาชนในท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองสวรรคโลกทั้งนี้นายสมเจตลิมประพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานราชการพ่อค้าประชาชนได้เข้าร่วมในงานพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยภายในงานมีการจัดบูธขายอาหารของดีเมืองสวรรคโลกส่วนบนเวทีกลางมีการจัดแสดงของนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสวรรคโลก ดนตรีประกอบการแสดงเล่าเรื่องเมืองสวรรคโลกจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วย กิตติพรดวงจันทร์รายงาน นายอำนวยโพธิพักษ์เจ้าของลงปั้นเพลินตำบลตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนำผู้สื่อข่าวไปดูกระบวนการคัดบรรจุทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆเพื่อส่งไปจำหน่ายยังประเทศจีนสำหรับลงปั้นเพลินเป็นผู้ประกอบการคนไทยที่สามารถสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองได้สำเร็จซึ่งในธุรกิจการส่งออกทุเรียนมีเพียง 5% เท่านั้นที่ผู้ประกอบการเป็นคนไทยและมีแบรนด์เป็นของตนเองส่วนที่เหลือเป็นผู้ประกอบการจากต่างประเทศปัจจุบันลงปั้นเพลินมีแบรนด์สินค้าที่ส่งออกทุเรียนคือแบรนด์ไทยเหมยและแผนไทยเหมยเว้ยซึ่งแบรนด์สินค้าทั้งสองตัวกำลังได้รับความนิยมจากลูกค้าในประเทศจีนในหลายมณฑลทำให้ปัจจุบันเกิดการลอกเลียนแบบแบรนด์สินค้าดังกล่าว นายอำนวยเจ้าของโรงปั้นเพลินกล่าวว่าตนเองดำเนินธุรกิจการส่งออกทุเรียนมาหลายปีแล้วส่งออกทุเรียนคุณภาพจนทำให้ผู้บริโภคในประเทศจีนชื่นชอบในคุณภาพของทุเรียนโล้งปั้นเพลินภายใต้ทั้งสองแบรนด์ดังกล่าวจากการได้รับความนิยมส่งผลให้ปัจจุบันมีกลุ่มบุคคลทำการลอกเลียนแบบแบรนด์สินค้าทั้งในส่วนของบรรจุภัณฑ์หรือกล่องที่มีการทำเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือชื่อแบรนด์รวมทั้งมีการจ้างโรงค้าบรรจุให้บรรจุทุเรียนเพื่อส่งออกไปยังประเทศจีนโดยอ้างว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริง พฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์และที่สำคัญยังทำให้เกิดความเสียหายต่อวงการทุเรียนไทยรวมทั้งโรงคัดบรรจุที่รับจ้างบรรจุทุเรียนที่อาจถูกหลอกจากผู้ว่าจ้างซึ่งเข้าข่ายทำผิดกฎหมายด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงฝากเตือนผู้ประกอบการที่รับจ้างบรรจุสินค้าให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อที่จะไม่ได้ถูกหลอกเนื่องจากแบรนด์ไทยเหมยและแบรนด์ไทยเหมยเว้ยจะต้องออกจากโรงปั้นเผื่อนเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้ ดังนั้นจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเพื่อไม่ให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้เข้ามาหาผลประโยชน์จากการทำผิดกฎหมายและเพื่อประการปกป้องผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างต่อวงการทุเรียนไทย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พันเอกกันตพลจันทนันท์รองหัวหน้าส่วนปราบปรามหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมทหารพรานที่ 21 ตำรวจสภ.บ้านแพงและหน่วยงานความมั่นคงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้าจำนวน 103 มัดประมาณ 206,000 เม็ดบริเวณทุ่งนาริมถนนหลวงหมายเลข 212 พื้นที่บ้านแพงใต้ตำบลบ้านแพงจังหวัดนครพนม โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาบ้าจากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติล็อตใหญ่จากทางฝั่งสปป.ลาวเข้ามายังฝั่งประเทศไทยจึงสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 จัดกำลังเข้าทำการเฝ้าตรวจสอบเพื่อป้องกันและสกัดกั้นที่บริเวณทุ่งนาติดถนนทางหลวงหมายเลข 212 พื้นที่บ้านแพงใต้ต่อมาพบชายต้องสงสัย 3 คนเดินแบกกระสอบมาตามเส้นทางในภูมิประเทศจึงได้แสดงตัวเข้าขอตรวจค้นเมื่อกลุ่มคนดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทิ้งกระสอบที่แบกมาด้วยและอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จึงทำการไล่ติดตามจนสามารถจับกุมตัวไปได้1คนเป็นราษฎรชาวสปป.ลาวชื่อท้าวต้วยบุพศิริอายุ 21 ปีเป็นราษฎรบ้านดอนเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาวจึงตรวจยึดของกลางและควบคุมผู้ต้องหาทำการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมก่อนที่จะส่งให้สภ.บ้านแพงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน